ฝั่งนู้นเขาได้ตังค์กันนะ เออ เห็นไหมแต่ฝั่งนี้ไม่ได้ ไม่เห็นได้เลยเขาว่างั้นไม่ได้ได้ตังค์สักบาทถามใครที่มาให้การเขาก็บอกไม่ได้หรอกไม่ไม่มีใครมาให้ มีแต่ไปรับเอา เออมีรถไปรับมาไปรับมาศาล นะ ตอนนั้นน่ะแล้วก็ไปส่ง ไปส่งให้ นะ ไม่มี มันมันจะไปบิดยังไงก็ยังงงอยู่นะเออไปยังไงจะพูดกลับไปกลับมาได้ยังไงขึ้นข้างบนเนี่ย ต้องคุยด้วยความเป็นจริงเท่านั้นแต่ละชาวบ้านแต่ละคนที่ขึ้นไปเนี่ยเขาก็คุยด้วยความเป็นจริงเท่านั้นเพราะว่าอะไร เขา เขาไม่ค่อยได้รู้หนังสืออะไรหรอกนะเขาก็พูดตามความซื่อของเขาเขาจะไปโกหกก็ไม่ได้พอถ้าเกิดโกหก ถ้าพูดเก่งโกหกเก่งมันก็จะมีคนซัก นะมีอัยการซักอยู่แล้วคุณไปไม่เป็นถ้าคุณถ้าคุณไปให้การมั่วๆเดี๋ยวก็ซักทีเดียวคุณก็หลุดแล้วนะไปไม่ถูกแล้ว เออมีคนซักแน่ๆมันซักอยู่แล้วล่ะ เออแต่ถ้าเขาพูดความจริงนะซักยังไงเขาก็พูดคำเดิม เออ นอกจากเขาไม่รู้ถ้าซักต่อไปถ้าเขาไม่รู้เขาก็จะบอกไม่รู้นะเออถ้าอันไหนเขารู้เขาก็จะพูดไป ตามนั้นเลยนะมันเป็นแบบนั้นแหละ เอฟ ซี ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเออ อ่าแกขึ้นไป แกก็บอกว่าแกไม่เห็นใครเลย <laughs> เออเพราะว่าแกบอกว่าไงแกไม่ได้ไปไหนเลยแกก็นั่งคุยอยู่บ้านแกไม่ได้เดินไปนู่นไปนี่แกไม่ได้ไปไหนแล้วทำไมบอกว่าแกเป็นคนเห็นทำไมไปพูดให้ข่าวแบบนั้นว่าแกเป็นคนเห็น เออเห็นไหม แกเป็นคนเห็นช่างใหญ่เดินลงมาจากเขาแต่จริงๆไม่เลยแกอยู่ในบ้าน ชาวบ้านรู้จักหมดชาวบ้านรู้จักดีด้วย เออเขาก็บอกว่าไม่ได้ไปไหน เออไม่ได้ไปไหนแกนั่งอยู่บ้านเป็นเพื่อนกับใครนี่แหละเห็นคุยกันอยู่ก็ แกจะไปไหนได้แกก็อยู่ตรงนั้น และนี่แหละเป็นคนสุดท้ายด้วย เป็นคนที่พูดถึงสุดท้ายแล้วแกก็โดนอุ้มไป <laughs> โดนอุ้มไป หายไปเป็นวัน เห็นไหม เออจริงๆแกไม่ได้ไปทำอะไรเลยแกแกอยู่กับบ้านแกไม่ได้ไปเก็บ อ่าเก็บของป่าไม่ได้ไปหาหน่อไม้ไม่ได้ไปหาผักหวานไม่ได้ไปหาอะไรทั้งนั้น แกอยู่บ้านอยู่ๆก็โดนเรียกไปให้พูดแบบนู้นพูดแบบนี้ แล้วแกไม่ต้องถามแล้วเรื่องหนังสือหนังสือแอดก็จะงงเหมือนกันเออแกไปให้การแบบนั้นเนี่ยแต่เวลาขึ้นให้การบนชั้นศาลแกก็พูดไป ตามที่แกเข้าใจ แกก็บอกแกไม่ได้ไปไหนแกก็ไม่เห็น แกต้องพูดความจริง เออแต่ว่าข้างล่างก็พูดไปอีกอย่างนะคนละเรื่องนึงนะให้ให้ไปอีกอย่างคนละเรื่องนี่แหละมันเป็นที่มาของ อ่าเป็นการออก นะ กว่าจะออกหมายได้ก็ใช้เวลาฝั่งแม่ แต่ก็ไม่สามารถจะระบุได้ว่าเป็นของใครด้วยซ้ำไป เออมันไม่มี ดี เอ็น เอ นะ แล้วจะให้เชื่อยังไง นิติวิทยาศาสตร์มันก็ไม่เข้า ลายมือในมีดในด้ามมีดที่เขาไปเจอ ก็แปลกใจแต่ว่าพอขึ้นไปข้างบนก็ไม่มีมีดอยู่อยู่ในสำนวนนะ ไม่มีมีดในนี้ แต่ข้างล่างนี่พูดกันกระเจิงไปเลย นะแต่เขาเอาไม่ได้เข้าเอาไม่เข้าเออคือไม่ได้เอาเข้าไปในสำนวนด้วย แอดก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไง แต่เราเรารู้มาเป็นประมาณนี้นะรู้มาแบบนี้ แล้วแล้วพูดยังไงกี่ครั้งมันก็จะพูดเหมือนเดิมอยู่นั่นแหละ เราไม่มีการเพิ่มเติมไปอย่างอื่น รู้แค่นี้ชาวบ้านก็พูดอย่างนี้มันก็ต้องพูดไปอย่างนี้สิเออเราไม่เชื่อชาวบ้านจะไปเชื่อใครแต่ชาวบ้านบางครั้งเขาก็พูดลำบาก เออเหมือนมีอะไรอุดไว้นะแต่พูดเยอะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนั้นนะพูดถึงช่วงนั้น เออพูดเยอะก็ไม่ได้ คือคนภายในหมู่บ้านเนี่ยเขารู้ดีเขาจะพูดหรือไม่แค่นั้นเอง เขาจะพูดให้มันกระจ่างหรือไม่เราถามว่าเราต้องการอยากจะถ้ามีผู้ร้ายนะเราก็อยากจะได้ผู้ร้ายตัวจริงๆผู้ร้ายจริงๆนี่ เราอยากจะได้ เออว่าเพราะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ไม่มีเหตุผลเลยว่าผู้ร้ายจะกระทำแบบนี้ก็คือช่วงเช้าอ่ะ มันไม่สมเหตุสมผลว่าช่วงเช้านั่นคืออะไร <laughs> เออ นะ การที่จะทำอะไรสักอย่างมันต้องวางแผน เห็นไหม มันต้องวางแผน แล้วมันรู้ได้ไงว่า อ่าอยู่กับน้องแค่นี้ต้องไปเอาตรงไหนต้องไปรอรับน้องตรงไหนยังไงเออนะเดินเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยคนจะไม่เห็นล่ะถามแค่นี้ มันต้องเห็นสิ <laughs> คนเดินมาคนเดียวถ้าแปลกหน้านะหมาเห่ากระจายถ้าเป็นคนแปลกหน้ามาเออ ใช่ครับผมมันมีเวลาอยู่แล้ว คือช่วงนั้นนะแอดบอกได้เลยนะแอดบอกได้เลยว่าช่วงนั้นนะ เขาไม่ได้สนใจเรื่องเวลากันเท่าไหร่หรอก นะเขาไม่ได้สนใจเรื่องเวลาเอ้ยเราก่อนจะออกตามหาน้องต้องดูเวลาเท่านู้นเท่านี้เขาประมาณการเอาแต่ที่แอดจำได้แม่นก็คือ อ่าไฟมันดับ แล้วก็ได้ยินเสียงเพลงชาตินี่แหละนะเออได้ยินเสียงอ่าแปดโมงเช้าได้ยินเสียงเพลงชาติแล้วก็ไฟมันดับนี่แหละมันเป็นอะไรที่มันแม่นมาก แล้วเราก็คิด ทดเวลากลับมานะครับ เออ เอาจริงๆนะสวัสดีครับคุณสุชีพนะครับ จอยนะครับ มันมันเป็นแบบนั้นจริงๆมันทดเวลากลับมาสิมันก็อยู่ในระหว่าง แปดโมงแปดโมงกว่า เออแปดโมงกว่าตอนนั้นเขาหากันแล้ว เออประมาณแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมง เออเพราะมันเป็นช่วงไฟดับ ช่วงนั้น จริงๆมันน่าจะหายตอนเจ็ดโมงครึ่งไปนู่นน่ะถึงแปดโมงก็ด้วยซ้ำไป น่าจะหากันช่วงนั้นก่อนนะ เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าไฟมันดับแปดโมงแปดโมงกว่านะน่าจะเป็นอย่างนั้น เออ แล้วก็ทำงานไม่ได้ ไม่มีเขารู้จักกันอยู่แล้วราชเดช คนในคนรู้จักกันมันต้องถามต้องเห็นสิถ้าคนเดินไปทั้งคน ใช่ไหม เออเขาไม่สงสัยอะไรเหรอใช่ไหมถ้าคนแปลกหน้าไม่ได้เลยคนแปลกหน้าหมาเห่าเลย เออเดินไปมั่วๆไม่ได้ นะช่วงเช้านี่มันเป็นช่วงฉุกละหุก ของคนไปทำธุระนู่นไปทำธุระนี่ไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลาคือคนกระจายอ่ะพูดง่ายๆคนไปทำ อ่า กิจวัตรประจำวันนะไปในนามั่งไปไปสวนยางหรือ เอ่อไปทำไร่ไปนู่นไปนี่เนี่ยเขาไม่ได้ใส่ใจแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ฟิกเวลาต้องเป๊ะ อ่า เก้าโมงหนึ่งนาทีเก้าโมงสามนาทีอะไรเนี่ยมันเป็นการอุปโลกทั้งนั้นแหละสิ คนที่สมมติว่าคนเขาจะตามหากันเนี่ย เขาไม่ได้สนใจเวลาหรอก นะแอดบอกได้เลยไม่มีหรอกเขาประมาณการเอาให้มันแมทกันแค่นั้นเอง เออมันไม่เฮ้ยกูต้องออกก้าวแรกเนี่ย ก้าวขวาด้วยนะเออก้าวขวาเดินออกหน้าเนี่ยใช้เวลาอ่าแปดโมงอ่าสามสิบห้านาที เออสามสิบสามวินาทีเดินออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ละเอียดขนาดนั้นเขาเรียกประมาณเอาเฉยๆ ก็อันนี้อันนี้ไม่รู้แต่ว่าที่รู้ๆเนี่ย เด็กไม่ได้นอนไม่ได้หลับ <laughs> เอาง่ายๆ เออตอนหลังเขาก็มาบอกว่าเพื่อปกป้อง ปกป้องไม่ให้ถูกทำร้ายหรืออะไรนี่แหละนะครับเขามาปกป้องจริงๆเขาไม่ได้หลับ เอาถ้าถามว่าไม่ได้หลับแล้วเอาไม่เห็นเหรอ เออไม่เห็นการขยับเขยื้อนไปไหนเหรออะไรอย่างนี้เราก็ต้องสงสัยดิเพราะว่าอย่าลืมว่าเขาเป็นคนที่อยู่เป็นคนสุดท้ายที่อยู่ด้วยตรงนั้น ถูกไหม มันก็ต้องถามใช่ไหมล่ะเออต้องถามไม่เห็นเลยเหรอแค่แวบเดียวก็ไม่ได้เหรอ มันเวลาไม่นานนะห่างกันแค่สิบนาทีเนี่ย เออจากกันสิบนาทีเนี่ยเดินไม่ไกลนะ เอฟ ซี นะ ถูกไหม เออจะไม่เห็นเลยเหรอไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงไม่เห็น อะไรที่มันไอ้นั่นเลยเหรอเด็กจะวิ่งเลยเหรอ <laughs> อะไรยังไง เนี่ยมันคือปัญหานะครับเออแค่ห่างกันแค่สิบนาทีมันจะเด็กจะก้าวได้เร็วขนาดนั้นมันไม่ใช่ผู้ใหญ่นะ เชื่อผู้ใหญ่มากหรือเปล่านะครับมันมันอาจจะมีแหละ ให้ให้การพูดไปแบบนู้นให้การพูดไปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาก็อาจจะไม่กล้าซักไซ้ไล่เลียงหนักเพราะอะไรเขาแกยังเด็กอยู่ เดี๋ยวอายุก็ไม่ได้เยอะ เห็นไหม เนี่ยคือประเด็นใน เอฟ ซี นะ อืมไอคนที่หานี่ก็ ตอนนั้นน่ะ เริ่มหาเป็นกลุ่ม อ่าแล้วพอไม่เจอก็เริ่มหามากขึ้น ชาวบ้านเขาก็เริ่มมารวมตัวแล้วก็หามากขึ้น ยิ่งเวลาผ่านไป อ่าจากหนึ่งชั่วโมงเป็นสองชั่วโมงเนี่ยเป็นสามชั่วโมงเนี่ยคนก็ยิ่งหามากขึ้นเพราะอะไร เออเขาก็อยากให้เจอไงเฮ้ยมันหายไปเล่นที่ไหนวะอะไรยังไงเนี่ยมันเริ่มหามากขึ้น ยิ่งผ่านเวลาเป็นบ่ายเนี่ยยิ่งเยอะขึ้น ยิ่งช่วงบ่ายนี่มันไม่ใช่แล้วเริ่มเริ่มผิดปกติแล้ว ถูกไหม เออยิ่งหลายชั่วโมงมากยิ่งขึ้นเนี่ยเขายิ่งสงสัยยิ่งผิดปกติเขายิ่งหา คนก็รวมตัวกัน ยิ่งเยอะขึ้น ยิ่งช่วงเย็นเนี่ย เขายิ่งหาหนักเพราะอะไร คนบ้านอื่นเริ่มมา บ้านอื่นเริ่มเริ่มรู้ได้ข่าวเริ่มมา เออมันจะเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้แอดก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาให้พูดยังไงในลักษณะไหนแต่ข้อมูลน่ะที่เราได้มาเราได้มาอยู่ประมาณนี้ เออเราได้มาอยู่ประมาณนี้ แต่ก่อนน่ะอ่าช่วง สามสี่ วันแรกเนี่ยเขาพูดจริงอยู่ นะแอดพูดได้เลยว่าเขาพูดจริงอยู่แต่พอหลังๆหลังๆอ่ามาสักเดือนหนึ่งหรือหรือ อาทิตย์สองอาทิตย์แรกเนี่ยเริ่มแล้ว <laughs> เออเริ่มเริ่มเสียดสีใส่สีตีไข่นะครับเริ่มแล้วแต่ตอนตอนแรกๆเนี่ยไม่ ถามยังไงตอบอย่างนั้นแต่ตอนหลังไม่ใช่คำพูดเดิมแล้ว นี่อ่ะเนี่ยอันเนี้ย อันเนี้ยเป็นที่น่าอะไรที่น่าสงสัย เออ แล้วแล้วก็จะมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนี่คือประเด็นคนภายนอกนี่แหละเข้ามา อ่าสร้างบรรทัดฐานใหม่ อ่าสร้างบรรทัดฐานถามว่าชาวบ้านเขารู้ไหมรู้ แต่เขาพูดได้ได้ที่ไหนแล้วชาวบ้านเขาไม่ได้พูดหรอกพูดมั่วซั่วได้ยังไง เออเดี๋ยวจะหาว่าไปพูดบิดเบือนไปอีกอย่างงู้นอย่างนี้ สร้างยังไง ก็ต้องสร้างไปอย่างนั้น เออสร้างสถานการณ์ยังไงก็ต้องว่าไปแบบนั้น เขาช่วงนั้นน่ะเขามีหน้าที่คือหาไม่สนใจเขาก็หาอย่างเดียวชาวบ้านเขาก็ช่วยกันหา อ่าแล้วก็เจ้าหน้าที่มาปุ๊บเขาก็จะช่วยกันก็ ไล่หากันไปตีอ่าเป็น หน้ากระดานเรียงหนึ่งนะครับหน้ากระดานเรียงหนึ่งก็อาจจะทิ้งสัก อ่าเมตรสองเมตรอะไรอย่างเงี้ย เมตรสองเมตรห่างกันก็ สักสี่สิบสามสิบสี่สิบคนเนี่ยถ้ากระจายเป็นแบบนั้นนะ มดยังเห็นนะบอกตรง <laughs> ลูกแมวหลงยังเจอ พูดง่ายละเอียดขนาดนั้น เออเห็นไหม แต่ก็รู้มาว่า ช่วงวันสองวันแรกเนี่ยเขาไม่ได้หาข้างบนภูนะเขาหาข้างล่างอย่างเดียว ไล่ละเอียดเลยข้างล่างเนี่ยโอ้โหไล่ตามห้วยหนองคลองบึงเลยไล่ทุกที่เพราะอะไรอ่ะ เขาไม่คิดว่าเด็กจะไปไกล เออ ใช่ครับผมนะครับนั่นแหละ จำไม่ได้เลย <laughs> ใช่ไหมจำสิเออจำไม่แม่นนะเออจำไม่แม่น อันเนี้ย อันนี้เราก็คงไม่ว่ากันแหละนะครับเออเรื่องจำใส่สีเสื้อสีอะไรอย่างงู้นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะให้ อีกคนหนึ่งใส่ให้หรือเปล่าเออเขาถึงจำไม่ค่อยแม่น นะ ไม่ได้ใส่ใจมากมายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เออ นี่แหละช่วงช่วงนั้นน่ะกำลังพูดง่ายๆว่ากำลังฉุกละหกกันทีเดียวเออฉุกละหกกำลังหากัน ไม่สนใจใครแล้วนะครับ เขาก็ ลุยกันแหละเออไปตรงนู้นตรงนี้ อ่าในหมู่บ้านมันไม่ได้ใหญ่ เอฟ ซี หมู่บ้านนี้ไม่ใหญ่ เดินแป๊บเดียวก็รู้แล้วแต่ไม่รู้ว่าข้างบนบ้านเนี่ยเขาเคยขึ้นไปหากันบ้างเปล่าตามบ้านแต่ใต้ถุนบ้านนี่เขาลุยหมด ใต้ถุนบ้านใครบ้านใครนี่เขาลื้อเขาหากันโอ้โหไม่ต้องพูดถึง เออ แมวยังเจอ